มาฮอดสะพานกระจก <laughs> อย่าง เสียว <laughs> ลงเดินกระจกดิ
นี่ไง ไปเดินคนละฝั่ง
นี่สำหรับ
เต็มตูด
น้องไอ้ทำอะไรอ่ะเยี่ยวเซ็งตูดเหรอ
เหมือนกันเลยไปนั่งเหมือนพึ่งเลย
บอกไม่ทันเลย
ตอนนี้เฮาก็มาถึงสถานที่ จุดให้บริการ ที่เฮาจะเดิน ข้ามกระจกลอย นี่ก็ผู้บริการขายบัตรครับผม <laughs> เจ้าหน้าที่สถานที่บริการ
สวยครับพี่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกพาเขามาครั้งแรกกัน ไหนครับ
บรรยากาศรอบๆนี่คือสภาพบรรยากาศรอบๆที่เรามาต่างจังหวัดกันมานี่
ตรงนี้ดีกว่า
ถือว่าทั้งคุ้มทั้งเมื่อยทั้งม่วนและก็ทั้งมีความสุขหลาย นี่ก็คือทางที่เราจะ เดินลงไปแล้วก็ นู่นไปข้ามสะพานมันจะเป็นสะพานกระจก เดินประมาณกิโลหนึ่งนู่น เราจะเบิ่ง จะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ ข้ามไปเรื่อยๆแล้วก็จะข้ามเขาอีกลูกหนึ่ง ตอนนี้ทีมงานเรา กำลังซื้อตั๋ว ที่จะไปจุดที่ปล่อยบริการเดินสะพานกระจก
เดี๋ยวเรายังไม่เปิด
ตูดเปียกซะงั้น
เมียคอยก็เหงื่อแตกเมียคอยทั้งเมื่อยทั้งม่วน
เอามาเสร็จตูดนะ
เสร็จตูดป้า <laughs> เอายังเสร็จไปเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอด สถานที่ ยอดเขาที่จะเดิน สะพานเนาะนี่คือสะพาน กระจกที่เราจะย่างไปพุ่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ให้ นางเอกของเฮามัดผมก่อน เพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปขึ้นสะพาน ถ้าว่า
ถ่ายก้นเด้อก้นเปียกว่ะ
<laughs> ไผย้านความสูงก็อาจจะมาถึงจุดนี้บ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นกระจก แต่ว่าสำหรับเฮาก็ถือว่า ชิลๆอ่ะที่สิว่าย่างข้ามกระจกแล้วก็ข้ามเขาลูกนี้ไปแล้วก็จะมีสะพานกระจกอีกเขาลูกนึง บรรยากาศโอ้สวยงามสวยงามพี่น้อง นี่คือจุดบริการ จุดให้บริการ นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำ ที่เฮามาก็นู่นตั้งแต่วัดข้างล่างเฮาย่างขึ้นมาย่างมา จนเขา แล้วก็ มาถึงเขาแล้วก็จนมาถึงนี่ แล้วเฮาก็มาขึ้นนี่ นี่ก็คือจุดสะพานให้บริการ
พี่พึ่งเขาก็โดนแล้วลุงก็โดนไม่โดนไม่รู้ฟังลุง
จุดให้บริการนี่คือใส่รองเท้าเพื่อจะ เข้าไปข้างในไปนี่คือ สะพานกระจกที่ใสๆที่ผู้คนย่างแล้ว
ไม่มีเลยวะ
ย้านและตกใจ นี่
อายใส่รองเท้าไปด้วย
ทีมงานเฮากำลังใส่รองเท้า
ก็ใส่รองเท้าไปด้วยไง
อันที่ไม่ขาดเลยลูก
ใส่รองเท้าเพื่อย่างเข้าไปข้างในเนาะอันนี้คือ
ใส่ถุงเท้า
ถ้าใส่รองเท้าเฮาปกติไปเขาเจ้าบ่ให้ผ่าน
นี่มันยากอ่ะ
เขาเจ้าจะใส่
ยากตรงไหนไอ้เอ้ย
รองเท้าของเขาเจ้าเพื่อไปย่าง
นี่ไงไอ้
กระจก
เนี่ยแหกเข้าไปแล้วตัวอย่างนี้นะ
แล้วก็ผ่านกระจกข้างในแล้วก็ผ่านด่านในข้างในแล้วก็ข้ามเขาไปอีกแล้วก็จะมีสะพานกระจกย่างประมาณกิโลนึง
เอ้า นี่ไง
ใส่ให้มันอัน
นี่ไงไอ้เนี่ยแค่นี้เองเนี่ย
บ่เว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวเราเข้าไปชม
ไปโลด
บรรยากาศภายในกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดสะพานกระจก <laughs> เป็นไดน้องพึ่ง
ใจถึงเปล่าอย่ามองอย่ามอง
เป็นไดน้องพึ่ง กลัวทำไมเนี่ย นี่เนาะ นี่คือสะพานกระจก แต่ว่าเมียเราบ่กล้าย่าง เสียว <laughs> ลงเดินกระจกดิ
นี่ไง ไปเดินคนละฝั่ง
นี่สำหรับเรา
น้ำหนักเยอะ ไปอายไป
น้ำหนักเยอะ
นี่คือสะพานกระจกนี่เนาะนี่คือด้านล่าง
เดินเลยกลัวหรอกเดินเลย เดินอย่ามองล่างเดินบน
นี่คือด้านล่าง ถ้าไผแบบหัวใจสั่นและย่านความสูงอาจจะมาจุดนี้บ่ได้
เพิ่ง เฮ้ยเดินกระจกดิ
นี่คือให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ
หนึ่งสองกลางมือหน่อยเพิ่งหนึ่งสอง ดูหน้ามันเก่งๆไงชอบคนบอก
บรรยากาศรอบๆ
โหขาเบาเลยกู
นี่ สะพานกระจก
เอาก็จะนี่มันคนละ
ทางนั้นบ่กล้าลงย่างเพราะว่าเสียว
ถ่ายรูปให้แน่เอาถ่ายรูปให้แน่
หัวใจสั่น
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปให้
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดด่านที่2แล้วเนาะ ที่เราจะมุ่งเข้าไปข้างในอีกแต่ข้างในจะเป็นกระจกแบบยาวเลยบ่แม่นกระจกสั้นแบบนี้
รัวเลยก็ได้นะ
จับกล้องก่อน
นี่
เอ้ย
ต้อง
ใจถึงพึ่งได้
หลัง
เมียกูเนี่ย
บรรยากาศโอ้สวยงาม
ต่ออายมองข้างล่างไม่อยาก
อย่ามองล่างดิ
ตอนนี้กำลังเซลฟี่กันก่อนที่จะเข้าไปข้างใน
แม่ถอดแล้วเขาแล้ว
ไอ้ถ่ายพี่หน่อย
ถ่ายหนึ่ง
เอาอีกอ่ะ
ถอดถุงเท้ามาคืนตรงนี้
ไอ้เมื่อ
เมื่อจะถ่าย
โดยก้าวเดิน
มาจุดนี้เฮากะถอดรองเท้าคืนเนาะ
แล้วเราจะลงทางนู้นแล้ว
ที่
เนี่ยที่เขาจับมึงถ่ายหมดแล้วเนี่ยที่เขาจับถ่ายแล้วเดี๋ยวเขาไปเอารูปไปเอาไปเดิน
นี่คือจุด บริการ ด่านที่ 2 แต่ว่าตอนนี้เฮา จะบ่ไหวแล้วเฮาอาจจะมาถึงที่นึงบ่ไหวแล้วเมื่อย เป็นไงเจ๊กิ้ง <laughs> ทีมงานเฮาเมื่อยแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพาทุกคนย่างเบิ่งรอบๆ แต่ว่า เฮามาแต่7 โมงก็เฮาก็ยังบ่ได้พักเลยตอนนี้เฮาก็ถือว่าย่างเรื่อยๆก็ ตั้งแต่พู้นข้างล่างตั้งแต่อยู่วัดลงมาเฮาก็จนขึ้นมาถึง ยอดเขาแล้วก็มาย่างข้ามสะพานและข้ามสะพานกระจก ทีมงานเฮากำลังเตรียมพร้อมเพื่อจะไปข้างหน้าต่อ นี่มะกอก นี่มะกอกบ้านเฮาเลยเด้นี่ กินนี่ก่อนเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นที่ระลึกไว้ในครั้งหนึ่งเฮาก็ได้มา
อธิษฐาน
จุดนี้
ครอบครัวมั่งมี
น้องไอ้ถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวพี่จะมัดก่อน
รักยั่งยืนตลอดไป
นี่ไปเกาหลีมาเลย นี่ ไอมึงถ่ายรูปไม่ชัดเลย
คุณครอบครัวมั่งมีขอให้อยู่ดีเป็นสุข
สลาเฮโย
มา
นู่นเขาบอกผูกรอบๆองค์ก็ได้ ไอ้ผูกไหนแล้วลูก
ยังไม่ได้ผูกเลย
ไอ้
เออ
เหมือนไปเกาหลีมาเลย
เรื่อง ปรารถนาเป็นสิริมงคล นางเอกของเฮากำลัง อธิษฐานและผูกอยู่ ในผ้าขาวนี่ก็จะมีเลขหมายและชื่อปัก เพื่อเป็นสิริมงคล ตอนนี้เฮาก็กำลังมุ่งหน้า กลับก่อน บ่แม่นว่ากลับเราไปต่อแต่ว่าเฮาจะลงจากยอดเขา นี่นางเอกเฮาก็เซลฟี่ทุกบ่อนทุกสถานที่ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็กำลังมุ่งหน้าลงเพื่อจะไปพัทยาต่อตอนนี้ก็คือลงจากเขา แต่เห็นบรรยากาศธรรมชาติรอบข้างโอ้ย ประทับใจหลายอิ่มหูอิ่มตาพี่น้องเอ้ย ชุ่มเย็น
โอ้
บรรยากาศดีดีสวยงาม
เราบักขาด
กอหน่อไม้ โอ้ย กอหน่อไม้มีแต่กองามพี่น้องเอ้ย ป่าก็สะอาดหูสะอาดตา คล้ายๆกับป่าสงวนบ้านเฮาเลย นะป้าเปิ้ล
บรรยากาศมีนกมีเสียงมีอะไรร้องเหมือนธรรมชาติ
ใช่ มีเสียงนกเสียงกระรอก
ธรรมชาติบ้านเรา
ธรรมชาติบ้านเฮาเลยนี่
ด้านดูทั้งกูที่กระสอบลง โอ้อย่างนี้
<laughs>
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาช้างไปเที่ยวบ้านป้าดีกว่า
อ่า
โอ้โห
ผมชอบไปแบบนี้แหละแบบวิถีแบบนี้แหละ
ไป เจอมีรถไฟวิ่งอย่างเงี้ยทางรถไฟ
อ่า
พวกนาพวกต้นมะพร้าวต้นอะไรอยู่
เออ
บ่อน้ำบ่อปลา
เออ
ปลูกมีแต่สวนมะพร้าว
เนาะ
ต้องพาไปที่บ้าน มานอนเล่นที่บ้านนะโหบรรยากาศอากาศดีดี
เดี๋ยวสักวันก่อนจะหาโอกาสไป
ต้องเพชรบุรี
โอ้ทางลงสวยมาก
ได้ทางลองไปถ่ายรูปลงเลย
สวยๆโอ้ พื้นที่ลงเขาทางเดินลงดีมาก
ลงมันง่ายกว่าขึ้นมันที่
แล้วก็ป่าสะอาดเหมือนป่าสงวนบ้านเราเลย
ช้า
นะเพื่อนเนาะคล้ายๆกับป่าแถวบ้านเราไหม มีป่าอยู่แถวท่าแขกนะ ป่าทางลงเขาแถวทำแอนนะ
ไปเที่ยวบ้านป้าแล้วเดี๋ยวจะบอกโอ้โหไม่อยากกลับมาในกรุงเทพเลย
เออ ใช่กรุงเทพถ้าไม่มีงานผมก็ไม่อยากเข้ามา <laughs> แต่ทำไงได้ชีวิตเกิดมาจนต้องทนอยู่
อยากกลับไม่อยากโอ้โห เสียง เสียงไอ้ที่รถ
เนี่ย โอ้
รถไฟวิ่งเสียงก็ตุกตักตุกตักตุกตัก
เนี่ยผมไม่ชอบเสียงรถไฟ
แต่มันวิ่งไกลมันไม่ได้ไกลมันไม่ได้ใกล้บ้านหรอกมันไกลไกล
<laughs> เออ เออ
นะจะโผล่มาสักคัน
บรรยากาศดีดีโอ้เสียงนกเสียงกาเสียงกระรอกพี่น้องเลย
เนี่ยแบบนี้เลยได้
ร่มเย็นอากาศหน้าร้อนกับบ่ร้อนได้ถามานี่ จะเย็นอยู่ตลอด
ตกเย็นมาก็ซื้อเบียร์มาตั้งวงเอาแล้วร้องเพลงคาราโอเกะ
<laughs>
ที่บ้านที่
โอ้ลุงเปิ้ลนี่เป็น
ชอบเลยเนี่ย
ระดับแถวหน้านำทางเลยนะ
ย่างนั่ง
ไม่ว่าขาขึ้นขาลง <laughs> ไปเร่งมือ
ไปย่างปูย่างกุ้งกิน
เนาะป้าเปิ้ล
น้ำจิ้มแซ่บๆใช่
จิ้มแซ่บๆถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปรับชมบ้านป้าเปิ้ลนะท่านผู้ชมนะ
บ้านเรา
อยู่ที่เพชรบุรี จะพาไปชมไปกินกุ้งกินปูกินหอยกินปลา
ปลาเผากุ้งเผา สดสด
<laughs> นี่
เบียร์เย็นเย็น
หน่อไม้
ถือ
มีเสียงกระรอก
พี่เขยชอบเลยพี่เขยบอกโอ้ยพาใครมา เล่นบางนวลไม่ได้
นี่คือป่าสงวนนะครับจะทิ้งขยะไป ละที่ละทางบ่ได้เราต้องทิ้งเป็นระเบียบวินัยของสถานที่ เพราะที่นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลตรวจสอบ
อะไรอะไรไอ้
ไป
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเนี่ยสะพานที่เราเดินข้ามเนี่ยถึงแล้ว
ใช่เดินไปอีกนิดนึงอ่ะ เพราะว่าสะพานที่เราเดินข้ามเรา
สะพานที่เราเดินข้ามบ่ <laughs>
สะพาน
ไปหมดแล้ว
นู่นด้านบน
ต้องกระโดดเล่น
มันลง ขึ้นดีกว่าลงนะหนูเนี่ย
น้องไอ้ เซลฟี่หน่อย ไป
ลงมันต้องก้าวบันไดไง
เซลฟี่หน่อย
วิ่งหน่อย ค่ะลงแล้วค่ะลงแล้วค่ะกลับแล้วนะคะ
ดูค่ะลง
เดี๋ยวจะมาใหม่นะคะถ้ามีโอกาส ขาตั้ง ขาตายตายบอกขาตาย
<laughs> ไอ้เมื่อขาตายเหรอ
ไอ้เมื่อบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพาไปขับเจ็ตสกี
กระโดดขาสามขาไหมเนี่ย นี่ดูดิ ดูดิ
เออ
ขาไม่มีแรงแล้วไงอะ
นี่คือสะพานตอนที่เราเดินข้ามครั้งแรกที่จะขึ้นเขาเนาะแต่ว่าตอนนี้เราลงมาเราก็
กระโดด
ลัดลงมาจาก บนนู่น เดินจากบนนู่นลงมานี่
ดูดิ
เฮาก็ถือว่ามาฮอดนี่เฮาก็ขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อ ถ้าถึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้แน่ บ๊ายบาย
มันกลัวมานะไอเดี๋ยว